เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็เอาอีกตัวมารีวิวให้ครบสามตัวหน้าตู้นะ S เอ้ยไม่ใช่ S Not ไอตัวนี้ชื่อนักเลวานะฮะ เป็นหนึ่งในสามตัวสามหนุ่มควินซี่หน้าตู้มายากลนะครับ แอดคินนักเลวา ตัวที่สู้กับอุราฮาระในเนื้อเรื่องนั่นเอง เฮ้ย โอ้โห ฟันมันเท่ว่ะ ควันเห็นไหม ควันมันหมุนเวลาที่เราแบบ เอาควันเต็มหน้าแล้ว เอาเดี๋ยวหายใจไม่ออก เอา ควินซี่สแตนลิเทิลครับ สังหารยมทูต สังหารอลันคาครับ อือสอง killer แต่ไม่มี plus นะ ก็คือมีสอง killer แล้วจะมี plus ก็เกินไปนะ สาย เอส พี เก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ค่อนข้างสูงอยู่ครับ แล้วก็ลิงก์ความเสียหายแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cool time แรง สิบสอง เป็นตัวลิงก์ที่แบบลิงก์โคตรดีนะฮะ มันไม่ติดเงื่อนไขเลือดเต็มไง แต่คือมันสามารถลิงก์ได้เลยอะ ความเสียหายแรงได้เลย ไม่ต้องรอเลือดเต็มนะฮะ แจ๋ว โจมตีไกลครับ มีสถานะพิษ แล้วก็มีสถานะพลัด เอ้ยไม่ใช่พัด ทับซ้อนนะฮะ ก็คือถ้าศัตรูติดแข็งอยู่ ก็สามารถติดพิษของเราได้เลยครับ ประมาณนั้น เมื่อฆ่ามอน ยี่สิบ ตัวนะครับ ฆ่ามอนสเตอร์ ยี่สิบ ตัวครับ ความเสียหายแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เมื่อฆ่า สี่สิบ ตัวได้ skill แรงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็เหมือนกันอะ มันจะแยกทำไมเนี่ย อ๋อ แต่ว่าเป็นทีมปาร์ตี้นะ สี่สิบ ตัวคือเป็นทีมปาร์ตี้ passive หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ติดสถานะอะไรเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ เกิน ดีจริง Ability ครับ ความเสียหายแรง หกสิบ ลด cool time แรง สิบสอง ครับ drop น้ำหอมใหญ่ น้ำหอมใหญ่สีฟ้าบวกสิบครับ น้ำหอมเล็กสีฟ้าบวกห้าครับ หยาดน้ำ สามสิบ ครับ ฮิตสองเลย ติดสถานะบวกไปอีกสองวิครับ อืม ศัตรูสีฟ้าติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ แบบไม่ระบุศัตรูนะ ระบุสีอย่างเดียวคราวนี้ ติดพิษบวกไปเลย หกสิบ วิครับ super armor ครับ ธุรการสีน้ำเงินด้วยครับ โจมตีมุดดินครับ แล้วก็ติดสถานะแรงวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้แรงฮิตสองนะ สองร้อยแปดสิบ สามร้อยยี่สิบ บวกสถานะอีก สามร้อยแปดสิบ โอ้ แรงอยู่ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ค่อนข้างเอาเรื่องนะเนี่ย ใช่ป่าวะ หรือว่าเราคิดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮิตสองใช่ไหมติดพิษหกสิบ อะไรแรงดันวิญญาณ ความเสียหายอะไรอีกหกสิบสามร้อยยี่สิบเออสามร้อยยี่สิบแล้วติดสถานะอีกแปดสิบสี่ร้อย ปะโถเมื่อกี้หายไปยี่สิบได้ไงเนี่ย แรงสี่ร้อยโอ้ยังมีค่ามอนอีก ยี่สิบยี่สิบสี่ร้อยสี่สิบแรงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งที่ทั้งที่เป็นตัว drop นะ ตัว drop ปกติไม่แรงแบบนี้นะโอ้ พ่อหนุ่ม แรงเกิน ไหนๆก็ตัว drop ครับเอามารีวิวในด่าน drop ของพี่แกซะเลยนี่ ตัว drop ใช่ไหมต้องมาด่านนี้ จริงๆใส่ของเป็นยาลูกกรครับใส่เป็นไม้กางเขนก็ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งแนะนำให้ใส่เป็นเข็มกัดนะเข็มกัดอะไอดีนี้ผมน่าจะไม่มีเข็มกัดเข็มกัดสีเขียวอะ ลิงก์ลดคุณไทม์แรงครับ จะใส่ความเสียหายแรงไปก็ได้แต่ผมใส่เลือดเต็มสี่สิบไป โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปดูการเล่นของแอดคินนักเลวาตัวนี้กันเลย ไอเซนสมัยดุดยานี่ไอเซนสมัยติดยาครับ พี่แกเหมือนจริง อู้โจมตีไกล เอฟเฟกต์แปลกๆเอฟเฟกต์ไม่เหมือนตัวไหนมาก่อนเอฟเฟกต์อะไรแบบเลอะๆจริงๆเอฟเฟกต์แจ็คกี้ก็เลอะเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้แลแบบสวยแบบนี้แจ็คกี้มันเลอะแบบดำไปเลยครับ ติดสถานะ ไม่ติดสถานะครับยืนแช่ไปเลยครับนี่ บ่อไฟทำอะไรฉันไม่ได้นี่โอ้ skill หนึ่งโอ้ผลักไปไกลพอสมควร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไกลจริงไหม โอ้ไกลจริง ไกลจริงไกลจริง skill สอง โอ้กลมด้านหน้าครับกลมด้านหน้าโอเค กลมๆเต็มๆไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ skill สองกลมด้านหน้าแล้วผลักไปผลักไปเยอะเลย เป็นตัว drop ที่แรงเนี่ยแรงมากครับ skill สาม ปุ๊บสามทั่ว map ทั่วแบบทั่วเลยโอ้โหดีจริง นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไม้ตายครับ นั่งดูบนบัลลังก์ครับแล้วก็ใส่ขวด เวทมนต์ ปล่อยพลังออกมาเป็นหนามโอ้ ตอนนี้พี่แกแรงสุดแล้วครับ เพราะว่าค่ามอนก็เต็ม เอส พี ก็ติดอยู่ เลือดก็เต็มอยู่ครับ โอ้ นี่แน่ นี่แน่ จริงๆตัวนี้เบิกเป็น เอส พี กับเลือดเต็มก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ เอส พี กับ ติดพิษ หรือไม่ก็ติดพิษกับเลือดเต็ม แล้วแต่สะดวกเลย แต่ผมเป็นคนที่ เลี้ยงเลือดเต็มแบบบางทีไม่บางทีไม่ค่อยได้เลี้ยงเลือดเต็มไง บางจังหวะเราก็ปล่อยออโต้ไง เดี๋ยวแวะไปดู ability แป๊บ กดยังไงเนี่ยลืมนี่ไง ซึ่งผมใช้เป็น เอส พี กับติดพิษนะฮะ คือเราจะใช้เป็นเลือดเต็มก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่เอาที่สะดวกนะฮะ แต่ผมมองเห็นแล้วมันไม่มี ability เลือดเต็มก็เลยไม่อยากไปฝืนมันนะครับ บางทีเราอาจจะ โดนโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเลือดหายไปหนึ่ง ไอ้ ability เลือดเต็มมันก็ไม่ทำงานนะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบส่วนนี้ ก็เลยใช้เป็น เอส พี กับติดพิษเอานะฮะ เอส พี สองร้อย ติดพิษ หกสิบ มันเป็นโบนัสอะ มันก็เลยกลายเป็นติดพิษ แปดสิบ นะฮะ มันก็เยอะ เยอะขึ้นเยอะเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับ ส่วนใครได้ตู้นี้ สาม ตัวนะ บอกได้เลยว่าคุ้ม เพราะว่า มันแรงจริงดีจริงนะครับ สำหรับตู้นี้ มันแรงทุกตัวนะ ไม่ว่าจะเป็น G-Cell สาวดุนก็แรงครับ เอส North ตีปกติก็ยังแรงครับ เอส คิน เป็นตัว อ่า เป็นตัวฟาร์ม ฟาร์มเอน้ำหอมแท้ๆ ก็ยังแรงครับ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น แรงไม่เกรง ไม่เกรงใจคนอื่น ชาวบ้านชาวช่องเขาเลย นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ